วันนี้แจ็คมีกระทะดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับ นี่คือกระทะอลูมิเนียมขัดเงาของครัวหลงน่าน ใครที่ชอบทำครัวทำอาหารแล้วอยากได้กระทะเบาๆดีๆทำอาหารไม่ติดกระทะแจ็คแนะนำเลยครับกระทะอลูมิเนียมขัดเงาของครัวหลงน่านที่แจ็คถืออยู่ตรงนี้คือเบอร์ สิบหก นะครับราคา สามร้อยสามสิบสี่ บาท วิธีการสั่งซื้อกดเข้าไปในคอมเมนต์แล้วก็กดลิงก์ที่แจ็ควางไว้นะครับเป็นช่องทางการสั่งซื้อ ไม่ว่าจะทำเมนูอะไรก็ไม่ติดกระทะนะครับดีมากๆเวลาซื้อมาก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช็ดให้แห้งแล้วนำมาใช้งานได้เลย ขนาดของกระทะก็มีให้เลือกหลายขนาดนะครับแต่ในคลิปที่แจ็คใช้อยู่ตรงนี้คือเบอร์ สิบหก ครับเพื่อนๆลองสังเกตผิวของกระทะครับเรียบเงาลื่นอาหารไม่ติดกระทะดีมากๆสำหรับใครที่ไม่อยากใช้กระทะเหล็กซึ่งมีปัญหาสนิมและดูแลยากและอีกอย่างคือกระทะสแตนเลสที่ร้อนเร็วบางท่านทำอาหารแล้วบ่นว่ากระทะไหม้ควบคุมไฟไม่เป็นก็ลองเปิดใจมาใช้ตัวนี้ดูครับกระทะอลูมิเนียมขัดเงาของครัวหลงน่านทำอาหารไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะครับเมนูไข่เจียวไข่ดาวเนี่ยผ่านง่ายๆเลยอยากให้ทุกท่านลองซื้อไปใช้นะครับแล้วจะรู้ว่าคุ้มค่าเงินมากๆครับสามร้อยสามสิบสี่ บาทได้กระทะดีๆแบบนี้ไปใช้จะใช้จะล้างกี่ครั้งก็ไม่ติดกระทะนะครับนำมาใช้ใหม่ก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดสำหรับคราบไหม้คราบซีอิ๊วที่ติดกระทะก็ไม่ต้องกลัวนะครับล้างออกง่ายๆดูวิธีการล้างใช้แค่สกอตไบรท์กับน้ำยาล้างจานแค่นี้ก็เอี่ยมสะอาดเหมือนเดิมแล้วครับล้างออกด้วยน้ำเปล่าเช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาดแล้วก็สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้แล้วโดยไม่ต้องชโลมน้ำมันเป็นไงครับกระทะอลูมิเนียมขัดเงาของครัวหลงน่านใช้ดีมากแจ็คบอกแล้วถ้าใครสนใจกดสั่งซื้อกันได้เลยครับใช้แล้วจะติดใจแจ็คขอบอกสามร้อยสามสิบสี่ บาทกระทะอลูมิเนียมขัดเงาของครัวหลงน่าน